สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ Iamnee Story ช่องนี้นะคะนีจะมาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนพยาบาลที่อเมริกา ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงเรียนจบ แล้วก็ได้สอบได้ license พยาบาลที่อเมริกาเลยนะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยหายไปนานเลย เพราะว่านีไปเตรียมตัวสอบ Nclex มา ก็เลยอยากจะทำรีวิวเกี่ยวกับหนังสือหรือว่าซอสที่นีใช้ในการสอบ Nclex ครั้งนี้นะคะ โดยนีเพิ่งสอบผ่านไปเมื่อ สอง วันที่แล้ว ตอนนี้ Nclex มันอยู่ที่หกสิบ ข้อ minimum คือ หกสิบ ข้อ แล้วก็ maximum ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ โดยส่วนตัวนีเองเนี่ยสอบเสร็จที่ หกสิบ ข้อ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง นิดๆ ก็สอบผ่านแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนีจะมา บอกน้องๆ พี่ๆ น้องๆ ที่แบบว่าเตรียมตัวจะสอบว่านีใช้อะไรอ่านบ้างนีใช้เวลาในการอ่านหนังสือทั้งหมดประมาณ สอง เดือน เพราะว่า เราไม่อยากจะเร่งตัวเองอะเนาะ ก็อยากจะเตรียมพร้อมให้มากที่สุด โดย นีใช้ ซอสเนี่ยอ่านหนังสือแบบเยอะมาก คือ รีวิวครั้งนี้เพื่อนๆอาจจะอึ้งว่าเฮ้ยทำไมนีอ่านเยอะขนาดนี้บอกก่อนเลยว่าเนี่ย ทำข้อสอบที่รวมๆขั้นต่ำน่าจะประมาณ ห้าพัน ข้อได้อะ คือมันก็เยอะจริงๆอะเยอะจนแบบโอ้อยากจะอ้วกออกมาเลย แต่ละวันที่ทำเป็นวันละร้อยข้อเนี่ย เพราะว่าเราก็อยากจะเออเหมือนรู้ให้มากที่สุดนะ เพราะว่า Nclex อย่างที่เราทราบๆกันว่ามัน ถามทุกอย่างตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบที่เราเรียนมาในโรงเรียน nursing school เลย บางทีมันก็ถามอะไรที่เราแบบไม่ไม่รู้มาก่อนเลย ซึ่งมันก็คงอยากจะวัดความรู้เราว่าเฮ้ย you เนี่ยเป็น พยาบาลที่ปลอดภัย จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบเน้นเรื่อง safety มาก อ่ะ มาเริ่มกันเลย เล่มแรกที่นีอยากจะพูดเนี่ย คือนีใช้ ใครๆก็น่าจะรู้จักเนาะ มองเห็นไหม Mark K เขาเรียกกันสั้นๆว่า Mark K อันเนี้ยมันจะเป็น เอ่อ รีวิวที่คือเนี่ยเสียเงินซื้อคอร์สออนไลน์กับเขาประมาณ สามร้อย กว่าเหรียญมั้ง แล้วก็เขาจะเหมือนสอนเทคนิคในการ เอ่อจำพวก หัวข้อสำคัญสำคัญ อย่างเช่นพวก lab value พวก ยาที่ใช้บ่อยๆ หรือว่าจะเป็นเทคนิคในการ ดู เอ้ยในการทำข้อสอบเกี่ยวกับ prioritization อย่างเช่นว่าเออเนี่ย which one should the nurse see first อะไรประมาณนี้ก็เรานี่ก็จะได้เทคนิคจากของเล่มนี้ที่สุด คือเอาจริงๆนะ คือบอกเลยว่าไม่ต้องเสียเงินไปติวกับเขา ก็อย่างที่บอกคือหลายๆคนก็คงรู้เนอะว่าเราจะหาไอ้นี่ได้ยังไง แต่ว่านี่อะอยากรู้ว่าเออเขามีอะไรที่มันพิเศษกว่าที่เรารู้ๆกันมาหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็เลยอยากจะพูดว่าเล่มเนี่ยมันดีในกรณีที่โอเค คุณสามารถหาของฟรีได้อะเนาะ แต่ว่าถ้าไม่หาถ้าไม่มีเอ่อของฟรีเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียเงิน เพราะความจริงมันก็ไม่ได้แบบว่าสำคัญมากๆๆๆอ่ะ ต่อไปเล่มต่อไปก็อยากจะแนะนำนี่ก็ <laughs> ใช้อันนี้เห็นป่ะ ของ Hurst เพราะว่า อันนี้นะคือตอนตอนที่ทำ Uworld เนี่ย แบบรู้สึกว่าตัวเองแบบ content ไม่แน่นเลย คือข้อสอบบางข้อแบบว่า เฮ้ย ตอบไม่ได้อะทำได้แบบน้อยมากอะแล้วแบบรู้เลยว่าตัวเองอะเหมือนไม่ไม่ได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงรู้แต่ว่าอะไรที่มันหลักๆ ซึ่ง Nclex อะมันไม่ได้ถามแบบ หัวข้อที่แบบใหญ่ๆๆมากมันบางครั้งมันถามอะไรที่เจาะลึกลงไปนี่ก็ไปได้ยินคนมาบอกว่าเออ Hurst มัน content มันดี แล้วก็อ่ะอีกแล้ว เสียเงินอีกแล้ว น่าจะลงลงไปประมาณ เก้าสิบ วันมั้งสามเดือนสาม สองร้อยเหรียญ ก็อันเนี้ย บอกเลย โอเค อันนี้คือบอกเลยว่าโอเค คือเพื่อนๆเนี่ย สามารถลองดู เห็นปะ มันก็เราเหมือนแบบ เขาจะส่งหนังสือเล่มนี้มาให้เรานะ แล้วก็เราเรียนกับ ในเว็บไซต์ของเขา ก็เหมือนเขาก็จะมี เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ ครู instructor สอน แล้วเราก็จดจดตามช่องว่างอันเนี้ย แล้วนี่อ่านเล่มเนี้ยประมาณ สาม รอบ คือเหมือนรีวิวไปเรื่อยๆ สาม รอบ เขาจะลง ในหัวข้อที่ Mark K ไม่มี ก็อย่างเช่นพวกเอ่อ burn พวก oncology พวกอย่าง cardiac จี ไอ จี ยู อะไรประมาณเนี้ยที่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ หัวข้อสำคัญที่เราจะต้องรู้ แล้วเขาสอนให้เราเข้าใจ คือเข้าใจเอ่อ pathophysiology อะไม่ใช่แต่ว่าท่องท่องท่อง คือถ้าเราเข้าใจ concept แล้วเนี่ยเราสามารถไป apply สิ่งสิ่งนั้นอะกับข้อสอบของข้ออื่นๆได้ไม่ว่าเขาจะถามอะไรแต่เรารู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันเป็น fluid overload นี่หว่าเฮ้ย sign and symptom มันเป็นอันนี้นะ มันใช้ treatment อะไรคือ มันก็จะคล้ายกันหมดถ้าเราเข้าใจ concept ของมันจริงๆ อย่างบางคนคือเหมือนท่องเฉยๆไง พอไปเจอที่เขาถามอะไรที่มันพลิกแพลงนิดเดียวแล้วก็หึไม่รู้แล้วอะไรประมาณเนี้ย Hurst เนี่ยแนะนำบอกเลย โอเค ถ้าสำหรับคนที่ content ไม่แน่นนะ อันที่สาม นี่อ่านของอันนี้ด้วย ReMar ReMar Review เขาเรียกว่าอะไรอะ วี ที Trainer เพราะว่าอันเนี้ยความจริงอะได้มาก่อน ก่อนที่จะ สอบเสร็จของ semester สุดท้ายตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วแหละ คือตอนนั้นมันทำอะไรไม่รู้แล้วเห็นว่าเฮ้ยเขาบอกว่าเออมันดีมันเหมาะสำหรับพยาบาลที่จบมาจากประเทศอื่นเหมือนพวก international student อย่างเช่นอะพยาบาลที่จบมาจากไทยแล้วแบบ content ไม่แน่นหรือว่าออกมาจาก nursing school หลาย ๆ ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะมารื้อฟื้น content ตอนที่เรียนกับของชีเนี่ยก็ชอบนะเป็นเป็นออนไลน์เหมือนกันเขาก็ส่งหนังสือมาให้แล้วก็ นางสอนแบบพวกเป็น main concept นะ concept ใหญ่ๆ แต่ว่านางจะลงลึกพวก content มากกว่าของ Mark K แล้วก็จะแต่ว่าจะไม่ลึกจะไม่ละเอียดเท่าของ Hurst ซึ่งเล่มเนี่ยของเออ ReMar เนี่ยนะเขาจะมีอีกอันนึงที่เรียกว่า Quick Fact Book ด้วยอ่ะ อันนี้คือแบบดีมาก นี่อ่านแบบอ่านจนแบบเน่าอ่ะ <laughs> เห็นไหมแล้วก็ส่วนส่วน pharmaco pharmacology ของเขานะ บอกเลยว่าสุดๆค่ะ คือดีคือทำให้อ่านแล้วก็เข้าใจนี่นี่นี่ตัดออกมาเลยนะ ตัดหนังสือออกมาแล้วก็ดูดูมาไฮไลท์เห็นปะมาจดเพิ่ม แล้วก็ท่องเนี่ย ท่องกันหูดับตับไหมไปเลยจ้า ท่องกันไป แนะนำ Quick Fact Book ของนางด้วยถ้าสมมติเออรู้สึก วี ที ของนางเนี่ยมันจะประมาณ ร้อยยี่สิบเก้า นะ เออแต่ว่าอันเนี้ยซื้อต่างหากหรือว่าความจริงมันก็หาของฟรีได้อีกนั่นแหละ แต่ก็เออเราก็สนับสนุนของจริงเนาะก็ซื้อของเขามา คือโอเค อันนี้แนะนำอันนั้นก็โอเคเลยว่าถ้าสมมติมีงบก็สามารถเอาไปเนี่ยแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่านางจะออกเป็นเหมือน question bank เดือนละ ยี่สิบเก้า เหรียญหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไม่แพงแต่ว่าไม่เคยใช้ของนางนะ เพราะว่าสอบสอบผ่านก่อน แต่แนะนำให้ content ของนางโอเค ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหรียญสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ได้ concept บ้าง แล้วก็อยากจะแต่ว่าอยากจะลงลึกในบางอย่าง คือนางครอบคลุมทุกอย่าง เพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ละเอียดมากมากมากเหมือนพวก textbook ที่เราอ่านนะเนาะ แล้วแต่นี้ก็อยากจะบอกว่าถ้าสมมติเราแบบไม่ได้มีงบมากหรืออะไรเงี้ยก็เลือกบางอันก็ได้ แต่ว่า ReMar ก็อยากจะแนะนำให้สำหรับพวก international student เหมือนพยาบาลที่จบไทยอะถ้าสมมติไม่ไม่แบบว่าไปติวเตอร์กับพี่เขาแพงๆของอะไรนะ Rachel หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ของอันนี้ก็ได้ คือจากอ่านรีวิวมานะ คือเขาบอกว่าถ้า you แบบอ่านตั้งแต่จำได้ทุกอย่างในหนังสือของนางนะทำข้อสอบ NCLEX ได้แน่ๆ ประมาณนี้ อ่ะ มีอีกแล้วต่อไป เล่มนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี Saunders เห็นไหมแต่ว่านี่ใช้เวอร์ชันเก่านะ อันนี้ซื้อมาตั้งแต่เข้า nursing school แล้ว ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันแปดนี่มีเจ็ดแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันแปดแล้ว อันเนี้ยนี่ไม่ได้อ่านทั้งเล่มนะ บอกเลยว่าดูดิ หนาขนาดเนี้ย ไม่ไหวอะคือแค่เห็นก็ยอมแพ้แล้ว เพราะว่า คือมันหนามาก แต่เพื่อนนี่บางคนคือเขาใช้แค่เอ่อเล่มนี้กับ Uworld ก็คือเสร็จแล้ว แต่ว่าเราไม่ใช่ไงเราเราใช้เล่มนี้ใช่ป่ะในกรณีที่ว่าสมมติถ้านี่ทำข้อสอบของ Uworld เนี่ยแล้วนี่ก็แบบเฮ้ยเจอหัวข้อที่แบบมันมันไม่ get อะมันไม่เคลียร์อะไรเงี้ย แล้วใน Hurst ไม่มี ใน ReMar ไม่มีอะไรประมาณนี้นี่ก็จะกลับไปดูที่ที่ของ Saunders ซึ่งนี่ก็คิดว่านะถ้าคุณมีเวลาแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเออมีงบประมาณเยอะอะไรเงี้ยก็สามารถ Saunders เนี่ยอ่านไปเลยแล้วก็ทำแบบฝึกหัดของเขาความรู้สึกนี้ว่าแบบฝึกหัดเขาเนี่ยมันมันยากกว่า NCLEX อีกนะเพราะว่าเหมือนเขาลงลึกกว่าไงแต่ NCLEX มันจะตื้นๆขึ้นมาเหมือนกลางๆอ่ะไม่ได้แบบว่าตื้นมากแบบกลางๆแต่ไอไอ Saunders มันก็ <coughs> จะแบบว่าให้ให้ความรู้ค่อนข้างเยอะแต่เราก็ต้องเลือกจำอะเนาะเพราะมันเยอะมากสมองเราก็คงจำทั้ง textbook ไม่หมดนี่บางครั้งนี่ก็เหมือนถ้านี่ไม่เข้าใจหัวข้อนี้ใช่ป่ะนี่เข้าไปอ่านใน Saunders นะแล้วก็เหมือนแบบอ่านซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยแล้วก็อ่านตรงเขาจะมีเหมือนเป็นรูปพีระมิดเล็กๆอ่ะเป็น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 อันจิ๋วๆใช่ป่ะแล้วก็คือตรงนั้นอ่ะเขาเน้นว่าเออมันสำคัญบางทีถ้านี่อ่านไม่ทันนี่ก็จะแบบอ่านแต่อีตรงที่เป็นเอ่อพีระมิดจิ๋วๆอันนั้นมันก็จะทำให้เรารู้ว่าโอเค main concept เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้มีเอ่องบเยอะอย่างที่บอกใช่ปะก็สามารถใช้เล่มนี้แต่อันสุดท้ายที่นี่อยากจะบอกก็คือที่สำคัญที่สุดเนี่ยนี่อ่ะชอบ Uworld นะคืออย่างหลายๆคนก็คงรู้จักกันเนาะ Uworld นี่พูด Uworld Uworld มาคืออะไรคือมันก็คือเป็นเหมือน question bank ที่เอ่อมีของแบบหลายๆ profession เลยนะก็คือมีของพยาบาลตัวนี้ด้วยมันแต่ราคามันก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนี่ subscribe ตั้งแต่คือซื้อปีหนึ่งอะประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าเหรียญมั้งมันจะมีประมาณ สองพันสองร้อย ข้อแล้วก็มี assessment สอง assessment โดยตอนนั้นที่นีเริ่มทำเนี่ยนียังทำแบบคือตอนนั้นเรายังเราคิดว่าคอนเทนต์เราโอเคแต่พอเราได้ไปทำจริงๆแล้วโอ้โหเซตแรกลองทำเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบอะไรอ่ะคือไม่คือมัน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 ค่อนข้างยากยากนะสำหรับเราในตอนนั้นทีนี้เราก็เลยแบบว่าโอ๊ยจะหาจะทำยังไงดีนะเพื่อที่จะแบบรื้อฟื้นความจำที่ที่เราเคยรู้มาก่อนนี่ก็ถึงก็ถึงกลายไปเป็นอ่านไปไปสมัครไอ้ Hurst กลับไปอ่านไอ้ ReMar อีกรอบนึงแบบไปหลายรอบใช่ป่ะแล้วก็กลับไปแบบดูเทคนิค Mark K อีกอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ลองกลับมาทำใหม่ซึ่งมันก็ได้ประมาณเดิมนะไม่ได้ดีมากแต่ว่าคือเราไม่ต้องกังวลกับคะแนนตรงนั้นมากเท่าไหร่เพราะโดยปกติเนี่ยคะแนนใน Uworld เนี่ยมันจะเป็น average กับคนอื่นที่เขาทำข้อสอบข้อเดียวกันกับเราเนี่ยเราก็จะรู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า average มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเราก็ยังฉลาดกว่าคนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนั้นโดยเวลาที่นี่ทำ Uworld เนี่ยช่วงแรกๆอ่ะนี่จะทำประมาณวันละ สามสิบสี่สิบ ข้ออะไรประมาณนี้เพราะว่ามัน rational มันค่อนข้างละเอียดแต่ทีเนี้ยเอ นีจดเหมือนจดโน้ตว่าเฮ้ยข้อไหนผิดเราก็ take note ใช่ปะว่าเราอยากจะเอามาอ่านอีกรอบนึงอะไรเงี้ยแต่พอทำไปเรื่อยๆมันเหมือนมันเสียเวลาไงเพราะว่าไหนจะอ่านไหนจะจดไหนจะแบบว่ารีวิวอะไรประมาณนี้นี่ก็เลยเฮ้ย สองพัน กว่าข้อมันก็คงไม่เสร็จใช่ป่ะนี่ก็เลยเลิกจดจ้ะแล้วนี่ก็ไฮไลท์ <clears throat> ไฮไลท์ในแอปมันไปอย่างเดียวแล้วในแอปมันมีฟังก์ชันคือทำเป็น flashcard ได้เพื่อนนี่บางคนก็เหมือนไฮไลท์ไปด้วยแล้วก็ทำเป็น flashcard แล้วนางก็บอกว่าโอเควันรุ่งขึ้นนางก็มารีวิว flashcard ของตัวเดิมแล้วก็ค่อยทำเพิ่มใหม่แต่นี่เนี่ยกลัวมันไม่ทันไงนี่ก็เลยทำแบบทำแล้วก็อ่านทำอ่านซ้ำไปเรื่อยๆได้อย่างที่บอกคือถ้าข้อไหนนี่ทำ แล้วนี่เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ ไม่ไม่เข้าใจถึงแม้จะอ่าน rationale เราก็ไม่เข้าใจก็กลับไปอ่านของในไม่ Hurst ก็อ่านของใน Saunders เพราะว่าสองเล่มเนี่ยมันจะเป็น content base ที่ดีกว่าก็เลย คิดว่าเรา กลับไปอ่านย้ำๆถึงแม้ว่าโอเคบางครั้งนะใช่ไหมอ่านย้ำไปแล้วเนี่ยเจอข้อต่อไปก็ยังลืมอยู่อยู่ดีอะว่าแบบอ้าว เหมือนฉันอ่านโลกนี้ไปแล้วแต่มาเจออีกข้อนึงก็ก็ลืมอยู่ดีว่าจะต้องทำยังไงก็กลับไปอ่าน Saunders ซ้ำไปซ้ำไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่าจะสอบอะแล้วพอ หลังจากที่นี่ทำไอ้ UWorld เสร็จเนี่ย ประมาณ สองพันสองร้อย กว่าข้อนี่มีเวลาอีกประมาณสอง week ก่อนที่จะถึงสอบจริง นี่ก็ยังแบบโอ้ยมันรู้สึกไม่ไม่โอเคอะไรมาเนี้ยคือพอพอไปทำใน Saunders ที่เป็น Register ออนไลน์ใช่ปะมันก็อยู่ได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ไม่เคยได้เกินนี้เลยนะเพราะมันมันค่อนข้างยากนะก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงดีไปอ่านเลยไปอ่านในเอ่อ Facebook ใช่ปะมันก็จะมีคนแนะนำ ของเว็บไซต์ เอ็น ซี เอส บี เอ็น มันเป็นเว็บไซต์โดยตรงจากคนที่ออก ข้อสอบ Nclex เลยนะเขาจะมีคอร์สที่แบบสามอาทิตย์ห้าอาทิตย์เจ็ดอาทิตย์อะไรประมาณนี้สามอาทิตย์ของมันก็ประมาณห้าสิบเหรียญก็เอาอีกจ้ะซื้ออีก <laughs> เพื่อที่จะได้มาทำข้อสอบมันมีเป็น content ด้วยแล้วมันก็จะมีเป็น question bank ด้วย question bank มันเนี่ยน่าจะมีประมาณ แปดพันแปดร้อย มั้ง หนึ่งพันแปดร้อย ข้อหรือประมาณนี้แหละไม่แน่ใจแต่ นี่ทำหมดเลยจ้ะบอกเลยนี่ทำหมดเลยทำแล้วแบบ เอ้ยมันก็ช่วยให้เรา content เอ่อ แบบเหมือนเหมือนฉลาดขึ้นในบางจุดที่แบบ Saunders ไม่มี เอ่อ Hurst ไม่มีเราก็สามารถใช้ไอตัวเนี้ยได้แต่นี่บอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันข้อสอบไม่ยากมากนะคือมันมันบอกว่าให้เกณฑ์ผ่าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ละ quiz ของมันใช่ปะนี่ก็ทำได้เนี่ยได้ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ อะไรเงี้ยตลอดเลยมันไม่ได้แบบว่ายากเหมือน UWorld หรือว่ายากเหมือน ของยี่ห้ออื่นไงเพียงแต่มัน มันมันมันช่วยให้เรารู้ในบางจุดที่แบบเราไม่คิดว่าเฮ้ยมันมียานี้ด้วยหรอทำไมอ่านมาไม่เคยเจออะไรประมาณนี้ก็โอเคทำเสร็จไป อ่ะจากนั้นก็เอ่ ยังเหลือเวลาอีก ตอนนั้นประมาณ ประมาณเขาเรียกว่าอะไรนะ คิดก่อน เอ่อ สี่ห้าวันมั้ง นีก็เลยอ่าน เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ คือ คือง่ายๆ คือถ้าเราอยู่ใน Facebook หรือตามพวกกลุ่ม Face กลุ่ม Nclex เนี่ย เราจะรู้ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่า อันนี้ สามสิบเจ็ด เพจ คือจริงๆมันมีไอ้ตัว สามสิบห้า เพจนะ แต่ว่านี่ไอ้ไอ้อันเนี้ยมันเหมือนเขาเหมือนเขาเอาไอ้นั้นไอ้ไอ้สามสิบห้า เพจมา revise แล้วก็มาทำให้มันเป็นสีสันที่มันน่าอ่านกว่าเดิม นี่ก็รีวิวตัวนี้ไปด้วยนะจ๊ะ มันก็ทำให้เรารู้ว่าเหมือนจำ main concept อะของของแต่ละโรคหรือว่าพวก intervention หรืออะไรประมาณเนี้ยมันมันก็ช่วยช่วยระดับหนึ่งนะ แล้วนี่ก็อยากจะเออลืมพูดว่าของ Hurst เนี่ย ความจริงเขามีเอ่อ test bank เนี่ยเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร question bank ของเขาด้วย ก็น่าจะ สองพัน กว่าข้อแต่นี้ไม่ได้ทำเลย เพราะว่า นี่รู้สึกว่ามัน มันมัน rational มันไม่โอเค แล้วคำถามคำตอบมันแปลกๆอ่ะพูดไม่ถูก ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้อ่านของไม่ได้ทำข้อสอบของตรงนั้น ไม่งั้นก็คงป่านนี้คงทำเป็น หกพัน เจ็ดพัน ข้อแล้วคงไม่ไหวแล้วอ้วกแล้วประมาณนั้น แล้วก็โอ้อีกอันนึงอันสุดท้ายที่อยากจะบอกก่อนจะสรุปเนาะเขาเรียกว่าเว็บ เรียกว่า Nurse Archive nurse archive dot com อุ้ยออกเสียงไม่ถูกอะไรประมาณเนี้ย คือเขามีฟรี สามสิบ วันใช่ปะแล้วเขาจะมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไร cat exam อะเป็น cat exam เขาเป็น สไตล์เดียวกับ Nclex คือถ้า you ทำถูก you ก็จะได้ข้อที่ยากขึ้น ถ้า you ทำผิด มันก็จะตกมาข้อที่แบบว่าง่ายขึ้นง่ายขึ้น เป็นการวัดเอ่อ predictor ว่า you จะผ่าน Nclex หรือเปล่านะ อันนี้ก็ลองไปทำฟรีกันได้ แล้วก็ในส่วนของ Uworld เนี่ย มันอย่างที่นี่เคยบอกว่ามันมี assessment สองอันใช่ปะนี่ก็ทำเหมือนกัน พอนี่ทำเสร็จประมาณ เอ่อทำเสร็จอะนี่ก็ทำ assessment อันที่หนึ่ง มันก็จะมันก็จะทำนายให้เราว่า เอ้ย you จะผ่าน Nclex หรือเปล่า นี่ก็ได้ high chance นะ แต่ว่ามันก็เราก็ยังไม่มั่นใจอะนะตอนนั้นอะพอทำอันที่สองอะเออ มันก็ยังได้ high chance อยู่ดีใช่ปะมัน แต่ก็ <laughs> คนเรามันก็นะ มันคอนเทนต์มันก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเป๊ะมาก เราก็แบบเออไม่รู้ว่าไอสิ่งไอสิ่งที่เราที่เราทำไปเนี่ยเราเดาถูก หรือว่าเรารู้ อืม โอเค ก็เยอะเห็นปะ <laughs> อ่านเยอะมาก ก็เลยเออสรุปเลยแล้วกันว่า อยากจะบอกว่า สำหรับเอาสั้นๆเลยนะ คนที่ไม่ได้แบบว่ามีงบเยอะหรืออะไรไปไม่มีงบจำกัดเนี่ย แนะนำให้ใช้ Saunders กับ Uworld ก็พอแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าคุณมีเวลาอ่านแบบอ่านซ้ำไปซ้ำมาอะไรเงี้ยมันก็จะดี Uworld เนี่ยมันจะช่วยในส่วนของ SATA มาก เพราะว่าเวลานี้ทำนี่เห็นเลยว่าเฮ้ย เนี่ยได้มาจาก Uworld นะ เพราะบางข้อเนี่ยใน Saunders ไม่มี แต่เราได้ความรู้มาจาก Uworld มันเป็นแบบอย่างอย่างบางหัวข้อเนาะมันก็จะช่วยเหมือนเสริมเสริมกันอะให้ให้มัน ให้มันดีขึ้น แต่สำหรับคนที่แบบอุ๊ยไม่ไหวอ่ะอ่าน Saunders ไม่ไหวจริงๆนะ แล้วก็มีงบขึ้นมาหน่อย นีแนะนำให้ใช้ Hurst กับ Uworld แต่ว่าคือ Hurst เป็น content ใช่ป่ะ แล้วก็ Uworld เป็น question bank แต่ว่าถ้าแบบเนื้อหาแบบเจาะจุด specific เนี่ย ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็กลับไปดู Saunders แต่ว่าไม่ต้องอ่านทั้งเล่มไง อ่านแค่แบบว่าบางจุดเฉพาะบางหน้าอย่างที่นีทำเฉยๆ แล้วก็อย่างบางคนที่สมมติว่าลองมาทุกยี่ห้อละ แต่ก็ยังสอบ Nclex ไม่ผ่านเนี่ย นี่ก็อยากจะลองให้ใช้ ReMar ดู เพราะว่าอันนี้คือไม่แน่ใจประสบการณ์ส่วนตัวก็ก็โอเค แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าถ้าบางคนเขาบอกเขาใช้ ReMar อย่างเดียวเขาก็ผ่านเลย จากที่แบบตกมา สี่ห้ารอบอะไรเงี้ยก็ลองดู อาจจะช่วยตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ โอเค ในส่วนของตัว Nclex เนี่ย บอกเลยว่าไม่ได้ยากมาก คือนี่ก็กลัวแบบกลัวจะร้องไห้อะทำเขาเรียกว่าอะไรอะร้องไห้ไปสองครั้งแบบหนักๆเลยนะที่แบบคิดว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว แล้วก็ตื่นมาปวดหัวตัวร้อนไปสอบแบบอย่างนั้นเลย เพราะแบบไม่ไหวแล้วเออ ยังไงเอาว่าก็ลองดูสักตั้งแล้วกันถ้าสอบไม่ผ่านก็ปะมีเวลามาสอบใหม่หรือทำสอบใหม่ได้ไงที่นิวยอร์กมันสอบกี่ครั้งก็ได้ใช่ปะ พอไปเจอข้อสอบจริงๆแล้วอ่ะก็ภาวนาเลยว่าเอ้ยฉันขอให้ฉันเจอที่ฉันรู้หรือว่าแบบ เดาถูกอะไรประมาณนี้พอเปิดมาเจอข้อแรกก็ป้าได้เลยก็คือตอบได้พอข้อที่สองก็เจอซาตาอะไรเงี้ยจากนั้นเราก็ค่อยแบบค่อยๆทำไปเรื่อยๆคือถ้าเราฝึกทุกวันวันละร้อยข้ออะไรแบบนี้เวลาไปทำข้อสอบจริงๆมันจะไม่เหนื่อยเลยนะตอนนี้ทำนี้ก็ทำไปอ่ะกด submit submit ไปเลยหันไปดูข้อข้ออีกทีก็แบบอ้าวข้อสามสิบแล้วเหรอ อ้าวข้อห้าสิบแล้วเหรอแต่พอตอนถึงข้อประมาณ ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบเนี่ยตรงเนี้ยจะดูแต่ละข้อแล้วเฮ้ยข้อหกสิบแล้วกด submit ปึ้มขอให้มันแบบปิดนะเพราะโดยปกติคนที่จบที่หกสิบเนี่ยส่วนมากจะผ่าน ก็เราก็แบบเฮ้ยจบที่หกสิบก็ออกมาเอ้ยมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่เราเครียดๆมาแต่ว่าด้วยความที่เราเตรียมตัวมาอย่างดีอย่างที่เห็นก็คือนีอ่านเยอะมากจากซอสทั้งหมดพวกเนี้ยและนี่เข้าไปถึงมันก็ทำให้ความประหม่าของเราความแบบตื่นเต้นความอะไรพวกเนี้ยหายไปเลยนะแบบเหมือน enjoy มากกว่า enjoy ทำข้อสอบ Nclex จริงๆก็เลยอยากจะอ่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไม่ต้องเครียดมากๆอย่างที่นี่เป็นนะก็คือค่อยๆทำตาม step ของเราไปแล้วก็ ทำได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นอย่าไป push มากๆเพราะว่าถ้า push มากอะสมองเราอะมันจะมันจะไม่โอเคมันมันจะไม่ไม่รับข้อมูลใหม่ๆหรือข้อมูลเก่าๆบางทีมันก็อาจจะลืมนะเพราะว่าตอนที่นำ ก่อนที่นี่จะไปสอบนี่แบบเฮ้ยลืมหมดเลยทำอะไรช่างมันก็เอาไปตามบุญตามกรรมแล้วกันอะไรมาเนี่ย โอเคเนาะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนไม่รู้ว่ารีวิวนี้มีประโยชน์หรือเปล่าแต่ว่ามันก็คงจะมีประโยชน์บ้างละค่ะในส่วนที่ตัดสินใจว่าจะทำ เอ้ยจะสมัครของยี่ห้อไหนติวเตอร์เจ้าอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามก็สามารถลงคอมเมนต์ไว้ได้นะคะหรือว่าถ้ารู้จักกันก็ส่งข้อความมาถามกันได้ สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวจะมีคลิปกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเนาะมากลับมาอัพเหมือนเดิมแล้วอยากให้เพื่อนๆช่วยติดตาม Iamnee Story เหมือนเดิมนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ